สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champ Gamer กับภารกิจปั้นนิว Messi episode ที่ 8 นะครับ เราก็ยังอยู่ในลีกตุรกีเหมือนเดิมนะครับ และในนัดนี้เราต้องออกไปเยือนทีมคอนยาสปอร์ครับผม มาในชุดสีแดงนะครับกางเกงขาว ในนาทีที่ 7 ครับ เราตัดบอลได้ลงมาที่นิว Messi ส่งต่อไปให้เพื่อนแล้วครับ เราวิ่งตามไปฮะหาพื้นที่ว่าง ขอบอลแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ซัดด้วยซ้ายเข้าไป จากการ assist ของฟอร์นะฮะ เราส่งไปให้เพื่อนเพื่อนกระชากมาครับ แล้วก็ส่งมาให้เรา เราแตะด้วยขวาแล้วก็ซัดด้วยซ้าย ดูภาพช้านี่ฮะ เอาแตะด้วยซ้ายครับผม แล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเลย ในนาทีที่ 39 นะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะฮะที่กระหน่ำบุกใส่เรา แต่กองหลังของเรายังดีอยู่นะฮะ สกัดบอลออกมาได้ครับ บอลอยู่ที่ฟอร์ครับ จ่ายเข้ากลางมาครับ เอาละครับ จ่ายออกมาปีกซ้ายครับ บอลมาที่นิว Messi ครับ ยังไม่มีใครเติมนะฮะ ลากเข้ากลางก่อน จ่ายให้ปีกซ้ายอีกรอบหนึ่งครับ ครับ เพื่อนเข้ามาแล้วครับ ขอบอลครับ เอาละครับซัดด้วยซ้าย โอ้โหวอลเล่แบบไม่ต้องจับเลย เป็นการจบสกอร์ที่สวยสดงดงามมากฮะ แล้วก็ได้ประตูมาจากการโต้กลับครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับ เนี่ยครับ เราจิ้มบอลออกไปทางซ้ายให้เพื่อน เพื่อนกระชากเข้ามา เราขอบอลอยู่ตรงกลาง แล้วก็วอลเล่ด้วยซ้ายเข้ามุมแคบไปเลย แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ ด้วยฝีเท้าของนิว Messi ในนาทีที่ 59 ครับ เจ้าบ้านเริ่มทำการโต้กลับมาแล้วครับ ส่งทะลุช่องมาตรงกลางครับ กองหลังว่าไงครับ ยิงติดบล็อกครับ เอ้า เขาซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง โดนไล่ตามมาแล้วครับ 1-2 แล้วเราก็ขอเปลี่ยนตัวไปนาทีที่ 80 ครับ จบเกมคาซิปาซ่าเป็นฝ่ายชนะคอนยาสปอร์ไป 1-3 ครับ และจากชัยชนะนัดที่ผ่านมานะฮะ ส่งผลให้เราอยู่ในอันดับ 5 แล้ว ส่วนการแข่งขันนัดถัดมาครับ น่าจะเป็นงานง่ายนะฮะ เพราะเราต้องเฝ้าบ้านครับ เจอทีมอาดาน่าครับ โดยที่เป็นทีมเยือนได้เขี่ยลูกเล่นก่อนครับ นาทีที่ 15 บอลมาที่นิว Messi ลองส่องดูครับ โกยังปัดไว้ได้ครับผม เอาละครับ เราเข้าวิ่งเข้าไปแย่งบอลก่อนครับ แย่งไม่ได้ฮะ เขาก็กระชากไปเรื่อยๆครับ เลี้ยงกินแดนไป ปล่อยเป็นหน้าที่ของกองหลังครับ เอาบอลมาที่ตรงกลางครับ ออกไปทางปีกขวาครับ เอาทะลุยาวมาเลยฮะงานนี้ ปีกขวาโล่งแล้ว เอาโยนเข้ากลางมา วอลเล่ เรียบร้อยครับเราโดนโต้กลับบ้างฮะ โดนออกนำไปแล้วนะครับ 0-1 ครับผม และในนาทีที่ 21 ครับ บอลออกมาทางปีกขวา เราทำเกมบุกบ้างครับ ก็เน้นเจาะทางขวาเป็นหลักนะฮะ แล้วก็วิ่งตามประคองอยู่ครับ ไปไม่ได้ครับเอาส่งกลับมาก่อนครับเอาบอลไปที่นิว Messi พลิกครับผมซัดด้วยซ้ายเข้าไปแล้วครับคิดอะไรไม่ออกบอก Messi ฮะเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับเนี่ยครับบุกมาทางขวาครับผมส่งมาที่ Messi บังๆหน่อยฮะแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเลยนาทีที่28ครับบอลออกไปทางซ้ายครับผมเอายังได้ด้วยฮะทันอยู่ยังไงฮะบอลมาที่นิว Messi อีกแล้วครับแทงให้เพื่อนตวัดยิงติดผู้รักษาประตูครับดูเตะมุมครับโยนมาครับไม่ถึงหัวเราหรอกครับเอ้าเพื่อนมงเข้าไปซะงั้นอ่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเนี่ยวิ่งวนไปวนมาอยู่เฉยๆมงสวยซะด้วยนาทีที่66ครับเราได้ฟรีคิกครับโยนมาที่นิว Messi มงกลับไปให้เพื่อนก่อนครับ แหมเป๋เลยนะฮะ อ้าวโดนตัดบอลได้ครับ เอาละครับจะโดนโต้กลับอีกไหมเอาโยนออกมาด้านขวา เรายังตัดบอลได้นะฮะกองหลังยังดีครับผมส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เล่นชิงกันก่อนครับผม เราก็พยายามวิ่งหาช่องว่างครับเอาไม่มีช่องว่างเขาก็กระชากไปเรื่อยเลยฮะเนี่ย เอาละครับวิ่งทำทางบอลมาที่นิว Messi กระชากเข้ากลางซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมและก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวนะครับ โอ้โหดีใจใหญ่ฮะพลิกกลับมานำแล้วครับดูภาพช้าครับบอลมาที่นิว Messi กระชากเข้ากลางครับผมแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเลย ยัดไปเลยนะฮะ นาทีที่76ครับเขาได้ฟรีคิกติดกำแพงครับบอลมาที่นิว Messi ทำยังไงฮะส่งให้เพื่อนไปก่อนครับ วิ่งนะฮะวิ่งวิ่ง วิ่งงานนี้ต้องวิ่งครับบอลมาที่นิว Messi ครับเอายังไม่ทันได้ทำอะไรฮะเลยโดนแย่งบอลไปได้เอาครับเขาโต้กลับครับเอากระชากหลุดด้วยจิ้มผ่านผู้รักษาประตู ครับเขาไล่มานะฮะ3-2 นาทีที่80ครับเราได้บอลบ้างครับบอลมาที่นิว Messi ครับยังไม่ออกบอลให้ใครนะครับส่งให้เพื่อนตรงกลางครับเอาละครับวิ่งตามไปประคองครับวิ่งเข้ากลางโอ้ยขอบอลยังไม่ได้นะฮะออกมาทางซ้ายครับเอาได้บอลแล้วครับซัดด้วยขวาโอ้โหชนเสาเข้าไปเลย หนีห่างไปอีกครั้งครับด้วยสกอร์4-2และก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวด้วย แหม่ ค่อยโล่งใจหน่อยนะฮะเหลือ8นาทีนำ2ลูกดูภาพช้าครับเราแทงออกไปทางซ้ายนะครับบอลกลับมาที่เราอีกครั้งพลิกซัดด้วยขวาชนเสาในครับผมจบเกมนะครับเราชนะไปด้วยสกอร์4-2นะครับด้วยฝีเท้าของนิว Messi 3ประตูครับส่วนนัดถัดไปครับเราไปออกเยือนคารากุมรุกครับผม เราได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับมาในชุดสีแดงกางเกงขาวครับ นาทีที่27ครับเป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่ได้บอลนะฮะ ทำเกมบุกมาแล้วครับผมออกมาทางปีกขวาครับ แล้วก็ยังไงดีฮะ อยู่เข้ากลางอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาตัดบอลได้ครับบอลมาที่นิว Messi ออกไปทางซ้ายครับ แล้ววิ่งทำทางไปแล้วครับ ทะลุไปแล้วครับ ทะลุไปแล้วยังไงดีครับ ปาดไปให้เพื่อนด้านขวาเรียบร้อยครับ ออกนำไปแล้ว1-0นะฮะ จากแอสซิสต์สุดสวยของนิว Messi ครับ ส่งให้ฟอลคนเดิมครับ น่าจะเป็นคู่หูใหม่ของเรานะครับ ดีใจกันทั้งทีมฮะ เพราะว่าโอกาสมีไม่บ่อยนะฮะ แฟนๆเฮกันใหญ่เลยฮะงานนี้ นาทีที่ 53 เราได้เตะมุมครับ เขามงสกัดออกไปได้ แต่เรายังได้บอลอยู่นะฮะ บอลมาที่นิว Messi โอโดนสกัดไปครับ อ้าวครับผู้รักษาประตูเอาเปิดบอลไม่ดีครับ บอลมาที่นิว Messi ซัดด้วยซ้ายเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับ ออกนำไปแล้ว2-0ดูภาพช้ากันครับ โกลนฮะเปิดไม่ดี เพื่อนเด้งมาที่นิว Messi ซัดด้วยซ้ายโล่งๆเข้าไปเลย นาทีที่ 76 ครับ บอลมาที่นิว Messi ครับป้ายออกไปทางขวาให้เพื่อนครับ วิ่งทำทางไปแล้วครับ บอลมาที่นิว Messi อีกครั้งหนึ่งครับ กระชากไปแล้วครับ กระชากไปแล้วฮะ โยนบอลเข้ากลาง เพื่อนพุ่งมง โอ้โห เป็นการยิงประตูที่สวยมากฮะ อึ้งไปเลยนะฮะเนี่ย พุ่งมงขนาดนี้ โห ออกนำไปแล้วนะครับ0-3 แล้วก็ถือว่าเป็นแอสซิสต์ที่ 2 ของนิว Messi ด้วย จบเกมครับ แม้จะครองบอลได้น้อยกว่านะครับ แต่คาซิปาซ่าก็ชนะไปด้วยสกอร์0-3 ครับ และด้วยฟอร์มร้อนแรงครับผม เราก็ได้รับรางวัลไป ยิ้มแป้นเลยฮะงานนี้ ส่วนการแข่งขันนัดถัดไปนะครับ คาซิมปาซ่าจะต้องเฝ้าบ้านครับ เจอกับทีมบาซักเซฮีนะครับผม ชื่ออ่านยากดีจริงนะฮะ เรามาในชุดขาวคาดน้ำเงินครับ นาทีที่ 41 ครับ เราได้บอลครับผม บอลทะลุช่องมาที่ Messi โดนตัดบอลได้ฮะ เพื่อนยังครองบอลได้ครับ แล้วก็ซัดด้วยขวา เรียบร้อยครับ ออกนำไปแล้วครับ1-0 โดยฝีเท้าของฟอลคนเดิมนะครับ คู่หูเรานาทีที่ 63 ครับ เราได้เตะมุม แต่ทีมเยือนก็สกัดออกมาได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราหาพื้นที่ว่าง เอาลองซัดดูครับ ติดบล็อกครับผม ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ เอาเราซัดด้วยซ้ายทีเรียบร้อยครับผม เป็นประตูออกนำ2-0 ในนาทีที่ 65 ครับ ดูแวบๆตะกี้เหมือนจะเป็นการวอลเล่มากกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันดีกว่า นะออกบอลไปทางซ้ายครับ เพื่อนให้บอลกลับมา พักบอล บอลยังไม่ตกพื้น แล้วก็ซัดวอลเล่เข้าไปครับ เป็นประตูที่สวยสดงดงามจริงๆฮะเนี่ย นาทีที่ 84 ครับ อ้าวเขาไม่ยอมครับ เอานิว Messi ตัดบอลได้ครับ กระชากไปแล้วครับ ใช้ความเร็วครับผม วิ่งกินพื้นที่เข้าไปก่อนฮะ ยังไงดีฮะ เห็นเพื่อนเติมเข้ามาส่งให้เพื่อน เพื่อนส่งเข้ากลางซัดเข้าไปครับผม ออกนำไปแล้วนะครับ3-0 แล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้แม้จะครองบอลน้อยกว่าก็ตามนะครับส่วนการแข่งขันนัดถัดไปเป็นตุรกีครับนัดที่2นะฮะเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิตัสครับโดยที่นัดแรกเสมอกันมา2-2ครับนาทีที่19เราได้ฟรีคิกครับบอลยาวมาที่นิว Messi มงไปให้เพื่อนก่อนครับ เกมยังอยู่ที่ตรงกลางครับบอลมาที่นิว Messi ส่งให้เพื่อนเพื่อนชิงกลับมาทะลุแล้วครับซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับออกนำไปแล้วนะครับ1-0ในนาทีที่21ดูภาพช้าครับเราส่งให้เพื่อนเพื่อนชิงกลับมา แล้วเราก็ซัดด้วยขวาเข้าไปครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าใกล้ๆฮะเนี่ยฮะได้จากเพื่อนมาแล้วก็ซัดด้วยขวาครับเท้าที่ไม่ถนัดนาทีที่40ครับเราได้บอลอยู่ที่กองหลังนะครับ เอาละครับเกมอยู่ที่ตรงกลางครับ โอ้ยโดนดันอยู่ฮะบอลมาที่นิว Messi เอาทะลุครับผมซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม ออกนำไปแล้ว2-0ครับในนาทีที่42สกอร์รวม4-2นะฮะ โอกาสเข้าชิงนี่ เริ่มเห็นแล้วฮะ ไม่รู้จะไปชิงกับทีมอะไรนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีครับ เนี่ยครับเพื่อนส่งบอลมาให้ทะลุตรงกลางพอดีเลยฮะแล้วเราก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไป นาทีที่53ครับผม ทีมเยือนไม่ยอมครับเปิดเกมบุกแรกแล้วฮะงานนี้ ออกบอลออกไปทางปีกซ้ายครับผมเอาเราตัดบอลได้ครับบอลมาที่นิว Messi ส่งให้เพื่อนครับผม เพื่อนดูดบอลลงสวยด้วยฮะงานนี้เราวิ่งตามครับเอาเพื่อนยิงเองเลยฮะเรายังวิ่งไปไม่ถึงเลยครับเอาวิ่งไปดีใจก็ยังดีฮะงานนี้ จบเกมครับเราชนะไป3-0สกอร์รวม5-2นะครับได้เข้าชิงนะครับ ส่วนในบอลลีกนะฮะเราก็ต้องไปเยือนอิสตันบูลสปอร์นะครับผม เรามาในชุดสีแดงกางเกงขาวครับ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยฮะโปรแกรมเตะนี่ชุ่มมากฮะ เอาละครับเราได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ นาทีที่34ครับเราโตกลับแล้วนะครับมาทางปีกขวาบอลมาที่นิว Messi ครับ ส่งเข้ากลางก่อนครับวิ่งทำทางก่อนฮะ ยังไงเพื่อนว่าไงฮะมาทางซ้ายบอลมาที่นิว Messi เอาหักหลบหนึ่งครั้งเอา โดนเตะล้มไปแล้วฮะ อ้าวใบเหลืองสิครับงานนี้ แล้วใครเป็นคนเตะฮะเอานิว Messi เป็นคนเตะเองเลยครับงานนี้เดี๋ยวขอเล็งแป๊บนึงฮะ มุมนี้แหละครับยิง เอา ยังมุมไม่พอนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละครับ นาทีที่38ผู้รักษาประตูว่าไงฮะเปิดบอลยาวมาครับ เอาเรามงได้ครับบอลมาที่นิว Messi ส่งให้เพื่อนครับ เอายังได้บอลอยู่นะฮะเอาทะลุช่องสิครับงานนี้ลองซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับออกนำไปแล้วครับ1-0ในนาทีที่40ด้วยฝีเท้าของนิว Messi ฮะ โอ้โห คอยยังชั่วฮะอึดอัดมานานดูภาพช้าครับบอลมาตรงกลางครับแล้วก็หลุดไปเลยฮะซัดด้วยซ้าย โอ้โห มุมแคบฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะก็เป็นเจ้าบ้านที่ได้ครองบอลนะครับ แต่เกมรับเราก็ยังดีอยู่ฮะ จบครึ่งแรกครับคาซิบาซ่าออกนำ0-1ครับนาทีที่49ครับเพื่อนมงบอลมาให้เรานะครับเราปายบอลไปเพื่อนเพื่อนชิงกลับมาครับทะลุช่องซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ2-0ออกนำไปในนาทีที่51ครับ เรียกว่ามีไม่กี่จังหวะแต่ต้องทำประตูให้ได้นะครับดูครับเราส่งให้เพื่อนเพื่อนชิงกลับมาเราซัดด้วยขวาเข้าไปครับผม นาทีที่62ครับผู้รักษาประตูเปิดบอลมาครับนิว Messi มงให้เพื่อนครับเอาฟอลกระชากไปแล้วครับยังไงฮะแล้ววิ่งไปแล้วครับประคองไปแล้วครับขอบอลครับแต่เพื่อนไม่ให้เอาเพื่อนไม่ให้จังหวะนี้เอาซ้ายซัดเข้าไปสิครับงานนี้แฮตทริกไปแล้วครับเจ้าตัว วันนี้นี่ฟอร์มดุดีจริงๆนะฮะเนี่ย ยิงซ้ายยิงขวามีหมดนะฮะ จบเกมเราชนะไปด้วยสกอร์0-4ครับก็เปลี่ยนตัวในนาทีที่63ฮะเพื่อเก็บแรงไว้เจอเฟเนบาเช่นะครับในตุรกีครับนัดชิงครับ ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับนัดที่แล้วซัดไป3ประตูครับสำหรับนิว Messi ดูสิครับวันนี้จะซัดกี่ประตูฮะ แข่งขันจนมาถึงนัดชิงจนได้นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่กดดันพอควรนะครับ แล้วก็ถือเป็นเกมนัดชิงนัดแรกของเราด้วยนะครับ จะไม่นัดแรกได้ไงฮะเพิ่งมาเล่นลีกตุรกีฮะเอาละครับนาทีที่5ครับเฟเนบาเช่ได้เปิดมาครับแล้วก็มุ่งเข้าไปเลยครับ ถูกออกนำเร็วนะฮะ นาทีที่5เท่านั้นเอง เอานาทีที่7ครับ ยังเป็นเฟเนบาเช่ครับที่ยังคุมเกมบุกได้อยู่ฮะเอาออกมาทางปีกขวาครับผม เอาเข้ากลางครับ ยังไงดีฮะเอาส่งเข้ากลางทะลุช่องมาแล้วโล่งๆเรียบร้อยครับ0-2แค่10นาทีแรกเท่านั้นเองงานหยาบแล้วครับแบบนี้นาทีที่15ครับเอาเขาได้บอลอีกแล้วครับ ทะลุมาตรงกลางเอากองหลังพลาดครับยังไงฮะซัดอีกแล้วครับ0-3โอ้นาทีที่19ครับนิว Messi ได้บอลครับส่งให้เพื่อนครับออกไปทางปีกขวาเราขอบอลครับ เพื่อนไม่ให้ครับยังไงฮะ เพื่อนส่งให้คนอื่นซัดเอาละครับประตูตีไข่แตกมาแล้วได้ประตูเร็วซะด้วยเอาครับนาทีที่31ครับ เฟเนบาเช่บุกอีกแล้วครับ มาทางปีกขวาเข้ากลางมาครับยังไงฮะทะลุช่องอีกแล้ว4-1ครับ ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ ช่วงทดเวลาครับเราได้เตะมุมแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ครับ เราขอบอลครับยิงครับติดบล็อกอีกเข้าไปแย่งบอลฮะ ยังไงฮะหมดเวลาจบครึ่งแรกไป ถูกนำไป1-4ครับนาทีที่70ครับเรายังไม่ยอมครับ ออกมาทางด้านขวาครับ ยังไงครับบอลมาที่นิว Messi ส่งทะลุช่องให้เพื่อนเอาละครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยเล่นชิงไปมา2-4ครับ นาทีที่72เวลายังมี แต่เขาก็ครองบอลได้ตลอดเลยฮะ เราไม่มีโอกาสบุกเลยฮะแล้วก็จบเกมครับ คาซิบาซ่าแพ้เฟเนบาเช่2-4ในนัดชิงครับสรุปฤดูกาลนี้นะฮะเราถูกยืมมาที่ทีมคาซิบาซ่าและพาทีมจบอันดับ 5 ได้แล้วก็เป็นรองแชมป์ของตุรกีครับด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเราจะกลับไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจะระเบิดฟอร์มหรือจะแป๊กยังไงอย่าลืมติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ